สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านผู้ชมคุณมาต่อกับเกมใหม่ซึ่งเป็นเกมเก่า <laughs> อีกครั้งนะต่อกับ Devil May Cry 4 Special Edition นั่นเองนะผมที่น้องหลายคนขอมาเยอะมากขอมาสุดๆซึ่งพี่ก็อยากเล่นแต่ว่าก็ไม่มีตังค์ซื้อแต่พอได้เกมมาพี่ก็ขี้เกียจจะเล่น <laughs> เพราะอะไรเพราะว่ามันเบื่อไงเข้าใจไหม มันคือไม่ใช่ว่ามันพี่ไม่ได้เบื่อเกมเบื่อที่มันต้องเล่นด่านเดิมซ้ำไงเข้าใจไหมนะผมซึ่งโอเคเล่นก็เล่นวะสุดท้ายพอน้องขอมาเยอะจัดไปนะผมขอ intro นิดนึงต้องเล่าให้น้องฟังนิดนึงจริงๆแล้วพี่เล่นภาค3เวอร์จิลแล้วนิดนึงแต่พอดีว่า มีปัญหาก็ไม่เป็นไรเล่น4ก่อนละกันนะครับผมซึ่ง ไม่เล่นดันเต้เนโรละเล่นเวอร์จิลเลยเพราะก็ดีเหมือนกันเพราะมันให้เลือกเล่นเวอร์จิลได้เล่นทีเลดี้ได้แต่พี่เล่นเป็นเวอร์จิลกับทีเลดี้ทีหลังละกันเนาะเอ้ยเล่นทีเลดี้ทีหลังเล่นเวอร์จิลก่อนดันเต้เนโรไม่เล่นแล้วเพราะเล่นไปแล้วใช่ไหมนะครับผมนะจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไป จริงๆแล้วมันมี เนี่ยมันมี costume ใช่เนี่ยมันมี DLC ชุดมาให้ด้วย DLC ชุดกับอะไรนะกับอบกับเลดออฟฟรีอ่ะซึ่งไม่ก็เอาอ่ะไม่สนอ่ะ <laughs> ก็มึงให้มากูก็เอาอ่ะ อ๋อมีให้เลือกโหมดด้วย ไม่มี hard เหรอ Legendary Dark Knight เลยไหม คือเราเอาธรรมดากันดีกว่ามั้งเพราะเดี๋ยว Legendary Dark Knight ค่อยหรือจะเอา Legendary Dark Knight เลยทีเดียว คือมันก็ศัตรูเยอะขึ้นเฉยๆไม่ใช่เหรอใช่ไหม เราเอา Devil Hunter ดีกว่า คือจริงๆพี่อยากเล่น hard นะ แต่ว่าเอา Devil Hunter แล้วกันเพราะว่า มันก็มีเสียงญี่ปุ่นด้วย โอ้ยมึงใส่มาครบมาก เอาอังกฤษแล้วกันเนาะ เพราะเดี๋ยวน้องแบบ เดี๋ยวพี่เปิดญี่ปุ่นแล้วน้องฟังแล้วงงๆ โอเค automatic แน่นอนต้อง off ครับ เพราะไม่ชอบ tutorial สักหน่อยก็ดีนะ เผื่อแบบอยากรู้ว่าเวอร์จิลมีท่าอะไรใหม่เยอะแบบมันจะได้ tutorial สอนหน่อยอะไรเงี้ย นี่มีเสียงอาจจะจอยด้วย PS4 โคตรแหลมเลย Devil May Cry 4บน PS4 อ๋อมีอะไร4อีกบ้าง4รัวๆเลยทีเดียวพี่มา4คนแต่พี่มาคนเดียวตอนนี้ไม่เป็นไรถือว่าพี่มา4คนก็ไม่เป็นไร พูดอะไรของกูเนี่ยช่างมันเถอะ <laughs> นะซึ่งอ่ะก็จะเป็นเรื่องราวของเวอร์จิลใช่ไหมที่มาเกาะฟอร์จูน่าซึ่งน้องหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่แล้วไหนว่าเวอร์จิลตายภาคแรกไปแล้วแล้วภาค4ไหมอย่าไปคิดมากแคปคอมมันอยากทำขายเฉย เข้าใจปะ มันอยากทำขายเฉยไงอยากจะทำขายเฉยๆอ่ะ เฮ้ยนี่มันรูปไอ้นั่นเบวูฟนี่ว่ะ เมื่อกี้เห็นอันเห็นเนวาร์ด้วยอ่ะจงใจใส่เห็นไหมแคปคอมมันพยายามใส่แบบว่าใส่มาเฉยๆอ่ะคือเหมือนกับ fan service อ่ะอยากจะขายอีกรอบเข้าใจไหม มันไม่ได้กะว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรใหม่หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องตามไทม์ไลน์มันแค่จะใส่มาเพราะว่ามันอยากดูว่ามันขายออกไม่ออกไง นะ โอเคให้ น้องกินบรรยากาศมันกันเลย
The Order of the Sword, huh?
กลุ่มภาคีแห่งดาบเหรออ๋อยังทำรูปปั้นสปาร์ด้าไม่เสร็จเลยเนี่ยอ๋อแปลว่าก่อนหน้านั้นนานมากเลยใช่ไหมเนี่ยมันบอกว่า decade
They worship a demon as a god.
ฮะ เคารพอะไรนะบูชาปีศาจเป็นเทพเจ้างั้นเหรอ เฮ้ยปีศาจมาอยากมีเรื่องโอ้โห ตัวประกอบ A B C และ D อยากจะจัดหน่อย ตัวประกอบอย่างมึงอย่าอยู่เลยแชะ ชักดาบเหรอไม่จ่ายตังค์ ไม่โดนชุบป๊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 บ มันเกิดอะไรขึ้น เก็บดาบและ เอ้าเพื่อนกูตายเฉยเลย ไม่รู้ว่ากูคือใครกูรอขนาดนี้โชว์หน่อยเฮ้ยโชว์เฮ้ยปานี่โอ้โห บอกดาบยังฆ่าคนได้ ตามไปเก็บฟาดโชว์ เฮ้ยมันมีทางนี้เดียวไม่รู้ว่าเวอร์จิลมันทำงี้ได้ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเวอร์จิลทำงี้ได้เก่งไปปะ แต่ทำมาดีนะโมเดลเวอร์จิลอะไรก็แบบว่าจัดเต็มดีว่ามันตามภาคนี้ไม่ใช่ว่าพอจากตัวภาค3มาอะไรเงี้ยก็ทำมาจัดเต็มดี ไม่เฮ้ยโชว์โชเชโชเชโชโชโชเตะเสย เตะกลางโอ้โหฟาดเรียบร้อยเก็บดาบ ช่ายังคงหล่อเหมือนเดิม เป็นไงแต่ผมไม่ล่วงผมไม่ตกลงมาข้างล่างนะผมไม่ตกลงมาข้างล่างผมยังแบบยังเสย เจลดีเจลดี
Just what are your true intentions?
ก็แค่นิดเดียวไง ทูเอนชั่นมันแบบว่าประมาณว่า ไม่ได้อะไรมากมายอะฮะเฮ้ยขอเสื้อคืนด้วยซื้อมาแพง ขนมิง ชาวบ้านก็ไม่รู้ไม่เห็นเลยนะว่ามันปีศาจมันเดินเพ่นพ่านอยู่ไอ้เราก็เดินเฉยเลยอะไรเงี้ย แต่ยังว่านะพี่ยังมีอย่างที่พี่เคยบอกไปพี่บ่นๆไปของภาคของ Devil May Cry 4คือมันแบบว่า มันยังเป็นลิเกกันไปอ่ะคืออย่างที่ว่ามันเมืองยุคปัจจุบันแต่ยังแต่งตัวอย่างเงี้ยเดินไปเดินมามันเป็นไปไม่ได้จริงไหมเข้าใจปะ แล้วสาวพี่คือใครเมียเวอร์จิลในอนาคตหรือไง ไม่ใช่อนาคตก็ตอนอดีตนี่แหละใช่ไหมแล้วก็มีลูกเป็นเนโรก็วนๆไปพูดไปงั้นแหละ <laughs> นะแต่ที่บอกน้องคือพี่ชอบ เซตเรื่องราวของ Devil May Cry ภาค reboot เพราะว่ามันเป็นเซตปัจจุบันมันรู้สึกว่าปัจจุบันมากกว่าเนี่ยที่อันเนี้ยมันดูแบบลิเกอ่ะมันก็ปัจจุบันแล้วแต่ยังแต่งตัวใส่ hood มันก็ตลกไปจริงไหม skill up ไม่ได้ แต่อบโอ้ยอบอย่างเยอะดีมาก พี่ก็ขอถือว่าพี่ยกโปรเจกต์ให้จำเลยแล้วกันนะเพราะว่าในเมื่อมันให้โค้ดมาพี่ก็ใช้อ่ะไม่สนอ่ะนะจัดเลย จัดเลยจัดเลยจัดเลย อย่างนี้เกมมันก็ง่ายดีวะฮะ อ๋ออบหมดอ่ะเอานี้ต่อ <laughs> เกมมันก็ง่ายดิวะเฮ้ย ทีมงานที่เราอยู่วะเนี่ยมันให้มาอย่างนี้มันก็เกมมันก็ง่ายดิวะ เก็บไว้ก่อนอันหนึ่งโอเค ยงยาไม่ต้องซื้อหรอกไปหาข้างหน้าก็ได้แหม เกมมันก็ง่ายดิวะ ทีมงานที่อะไรอยู่เนี่ยให้โค้ดเติมให้โค้ดเงินมางี้กันจะเหลือเหรอฮะจะบ้าเหรอทีมงานที่อะไรของมึง ตีดันเต้โอ้ทำติดตัวเรียกงี้พี่ไม่ต้องมีก็ได้มั้งจริงๆอะซอสซัมมอน จัดเลย อยากเจอมานานแล้วมึงอ่ะไอ้ดันเต้ภาคที่แล้วภาค3ไม่ได้เจอกันฮะไม่ได้สู้แค่ดันเต้ตัวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงเกมที่ดังไปขอโทษลดเสียงนิดนึงอ่ะฮะเสียงโอ cutscene แม่งเบาเสียงอันนี้แม่งดังโอเค ไม่ได้เจอดันเต้ตอนภาค3ฮะต่อให้เล่นเป็นเวอร์จิลก็เจอเวอร์จิลมันคืออะไรฮะมันคืออะไรเอามันกันได้กันได้กระโดดกดกดจัมเย่ เย่ เย่ อ๋อมีชาร์จ อ๋อมีชาร์จได้ด้วย เดี๋ยวมัน turn ไงอะ เดี๋ยวนะปุ่ม turn มันอยู่ปุ่มไหน อ๋อโอเครู้ปุ่ม turn แล้ว เก็บดาบ แชะ หลบ
You think you stand a chance?
คิดว่าสู้ฉันได้งั้นเหรอ หล่อขนาดนี้ไซโลโอเค เดี๋ยวกดไม่ทัน มึงอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นดีดันเต้ขอเก็บ red orb ก่อนฮึบปึ๊บเฮ้อ ชิงมึงยิงกูไม่โดนหรอกกากอย่างมึงอ่ะ วุบมามึงยิงกูไม่โดนหรอกเฮ้เก็บดาบโชว์ให้ดูเลยมึงยังยิงกูไม่โดนเลยเฮ้ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมึงยิงกูไม่โดนหรอกกูเก็บดาบโชว์อีกรอบ3ทีแล้วเนี่ยงงไหมสามเหลี่ยม combo โอเค เฮ้ยเชิดโอเคมันฟันได้ก่อนจัดไป เฮ้ยโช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  อ๋อเปลี่ยนท่าฟันใหม่เดี๋ยวไม่ฟัน3จังหวะแล้วไปเป็น 4-5 จังหวะแล้ว เชิดเชิด โอเค มึงอย่าฟันกูก่อนดีวะ tutorial กูจบแล้วนะ upper slash นี่รู้กันอยู่โช มึงเรียกเป็นหมาเลยเหรอฮะเอาเหรอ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  ช่อยังเสยได้อย่างเดียวเนาะแปลว่ายังไม่ได้ซื้อท่าเฮ้อ ช่อ เรียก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 หัวเรียกเหรอฮะเรียกเหรอ ไม่ชินเวอร์จิลเหมือนเดิมนะคืออย่างที่บอกอะพี่ถนัดเล่นดันเต้กับเนโรมากกว่าเล่นเวอร์จิลอีก มา chain sword อ๋อเปลี่ยนอาวุธได้ อ๋ออาวุธเดิมสินะไงกูว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันคือเมบูฟใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยโชโชโชฟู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 โฮเฮ้ยโช ย่อแทงใกล้มากบอกไว้ก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย โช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  ไปร้านได้ด้วยโอ้โหแม่งโคตรเท่ชอชอชอ ชิเป็นไงดันเต้กองก้นไปล้ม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  มันก็ยังไม่ชินอยู่ดี คือความหลากหลายของเวอร์จิลบางทีมันไม่ชินพี่ไงก็แปลกดีเหมือนกันสไตลิสต์ไม่เป็นไรพี่ไม่สนเก็บตรงเก็บดีเก็บอะไรก็เก็บไปพี่ไม่สนตอนนี้พี่เล่นเอาฮาแล้วกันนะน้องนะอย่าคิดมาก ไม่ได้เก็บเอาไม่ได้กะเอาแรงอยู่แล้วได้พอโซมาเยี่ยม มันยังไม่ชินเวอร์จิลมันแปลกนะไม่รู้มันไม่ทำไมเหมือนกันพี่ไม่ชินเวอร์จิลอ่ะคงไม่ว่าพี่ถนัดเล่นดันเต้มันตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่แรกเห็นเพราะว่าพี่เล่นดันเต้มานานแล้วไงเล่นเวอร์จิลยังไงก็ไม่ชินจริงแปลกดีเหมือนกัน แต่มันเดินไม่มี cutscene ก็เล่นไปเรื่อยแล้วกันโอ้ยเกมแม่ง มึงทำมาฉากแรกฉากเดียวจริงไว้ไอ้ห่า มึงจำไว้ พี่จะเน้นอัพเวฟเดี๋ยวนั้นเรา อันนี้ speed ไม่เอา get more of enemy step เดี๋ยวต้องอัพ enemy step จำเป็นมากเก็บไว้ 5,000 summon อันนี้แปลงร่างเฉยๆโอเค summon ดาบไม่ค่อยมีมาก Spiral Sword เก็บไว้ก่อน Heavy Rain Heavy Rain Sword โอ้โหนึกถึงลุงสกอตเชลบี้ทีเดียว <laughs> Force Aid อ๋อมี Strength มีนู่นมีนี่แล้วกระโดดยังไงอะ โดดสองชั้นไม่ได้เอาจริงดิ เฮียอะไรเนี่ยเวอร์จิโดดสองชั้นไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะ มึงทำมาไม่ครบเนี่ยอะไรวะฮะกูเสียใจเนี่ยผมไว้ก่อน มี combo B อ่ะฮะ โชอ๋อท่าเดิมก็มีอยู่โอเค อันนี้โชเช โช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 อ๋อเพิ่มท่ารัวมาเพิ่มท่ารัวปุ่มมาก็ดีแล้ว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  Aerial Rape อ๋อมีฟันแบบ เนี่ยมันก็ท่ามันก็เยอะขึ้นแต่มันก็รู้สึกไม่คุ้มค่า Rapid Slash Rapid Slash ต้องใช้ พี่จะเน้นเป็นอะไรนะพี่จะเน้นเป็นดาบยามาโตะเพราะพี่ชอบดาบยามาโตะไงหลักๆมันฟันแรงดีพี่ชอบ Judgment Crush อ๋อมีด้วย โอเคเลยอีกร้อยกว่าขอเวลาพี่ดูท่าบ้างเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เล่นไงอันนี้ซื้อไว้สกาเร็วแพงขึ้นโอเค โอเค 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 พอโซมันให้มันน้อยเหลือเกินโอ้โห โอเค โอเคเอาแค่นี้ก็ได้วะแม่ง <laughs> ห่าลาด ไปต่อดีกว่ารู้สึกคือเข้าใจไหมคือมันเป็นความรู้สึกที่คุ้มนิดนึงแล้วก็ไม่คุ้มอีกนิดนึงอ่ะมันเหมือนกับมันเสียดายของมันบางทีอ่ะเข้าใจไหม มันแบบว่า คือมันทำมาดีอ่ะมันดีมากๆเลยแต่มันก็เสียดายว่ามันอยากให้มันแบบเต็มจัดเต็มกว่านี้หน่อยนึงอ่ะ เฮ้ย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  อ๋อกดโอนี่คือการที่แบบใช้ดาบพุ่งไปหามันสินะ เฮ้ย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 โชเชโชเฮ้ยโชโชเช โชเฮ้ยโชเชโชเฮ้ย เฮ้ยโชเชชออ๋อโอเคเริ่มจะเป็นบ้างเริ่มจะเป็นขึ้นมาบ้าง ใช้ได้ใช้ได้ คือเขาเรียกว่าไงทำคือทำมาดีนะที่ว่าตัวเวอร์จิลสามารถที่จะคือมัน improve ขึ้นจากของภาค3ขึ้นเยอะอะตอนภาค3นี่แค่จะแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบว่าทำมาครึ่งเดียวอะเวอร์จิลทำมาครึ่งเดียวอันนี้ทำมา ไม่เต็มด้วยซ้ำ คือจะให้พูดยังไงดีคือน้องจะเข้าใจใช่ไหมคือที่ จริงๆมันรู้ไหมว่ามีช่วงนี้มีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าพี่แม่งพูดมากคือรู้ว่ากูพูดมากถ้ากูไม่พูดแล้วกูจะดังขนาดนี้แต่ถามจริงๆนะครับ เฮ้ยกูเห็นนะมึงไปดูจากแคสเกมคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคไม่เกี่ยวโอเคคือเวอร์จิลตอนภาค3นะอารมณ์มันเหมือนกับมันทำมา 50% น่ะคือตัวละครมันท่าต่างๆมันทำมาแค่ 50% จากของดันเต้แค่นิดเดียวเองครึ่งเดียวของดันเต้ด้วยซ้ำแล้วมาเนี่ยมันทำมาประมาณ 75% เองมั้ง 80% น่ะจริงๆท่ายังไม่เยอะเท่าแล้วก็ยังมี ท่าบางท่าที่ควรจะมีก็ไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหมมันแบบอะไรวะบางทีเข้าใจไหม เอาจริงเนโรยัง 90% ของดันเต้ด้วยซ้ำที่ว่าไอตัวเนโรอ่ะใช่ไหมท่ายังน้อยกว่าท่ายังน้อยเอา cutscene หายโอเค seal door โอเคจะรู้เฮ้ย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  มันใช้ได้ขึ้นมันใช้ได้ขึ้น <laughs> คืออย่างที่ว่าเวอร์จิลคือมันมีไอ้เรื่องของการปาดาบแล้วมันหายตัวตามมีมันทำให้มันมีจังหวะการเล่นมันดีขึ้นไงเข้าใจไหมจังหวะหายตัวมันเร็วขึ้นกว่าของภาคที่แล้วภาคที่แล้วมันหายตัวช้า ใช่ไหม นะพี่ก็เล่นไปบ่นไปแล้วกัน ShopperKung เขาเล่นไปก็บ่นไปก็งี้แหละตามสไตล์ช็อปเปอร์คุงอยู่แล้ว ก็เป็นที่60 fps เนาะ60 fps นี่หว่าใช่ไหม คือถ้า660 fps พี่จะได้ตัดต่อ60 fps ไง อะไรแบบนี้ จะว่าไปไม่มี cutscene ก็มีข้อดีหนึ่งคือพี่ไม่ต้องตัดบ่อยๆเพราะว่าก็คือเล่นไปเลย เข้าใจไหมก็คือพี่เล่นรวดเดียวจบไปเลยก็ได้เพราะว่าที่เชื่อว่าด่านหนึ่งมันไม่ได้ยาวมากมายอะไรจริงไหม ใช่ไหม อันนี้ได้ถ้าหายตัวแคมเมล่าโอเค thank you so much so much แน่ ปาดาบไปเก็บมันคืนก็เอาง่ายๆที่ก็อย่างที่พี่เดาไว้จริงด้วยก็คืออะไรนะเอาเล่นเป็นเวอร์จิลก็คือการที่เป็นเนโรกับดันเต้ใช่ไหมเล่นเป็นทริสเลดี้ก็คือการที่เลดี้เป็นเนโรทริสเป็นดันเต้อย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองจริงไม่เดินเลยมากมาย เห็นเขาบอกว่ามันมีเกจวงกลมนี่คือเกจแบบอะไรนะเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมยังไม่รู้ว่าจะเป็นใช้ยังไงพี่ก็เดี๋ยวเรียนรู้ตรงนี้แหละนะครับผม น้องจะพยายามบอกพี่ยับทำอย่างนั้นอย่างนี้ดีครับโอเคจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวจัดให้จ้ะให้เวลากูเรียนรู้ก่อนนะครับ โชว์นั่นแหละ กูก็เป็นเนโรดีๆนี่แหละจริงๆ เข้าใจไหมคือถ้าก็ทำไมถึงไม่ทำให้ดันเต้ก็มีท่าอย่างนี้บ้างหรือเนโรก็มีสไตล์แบบดันเต้บ้างเลดี้ทริสหรือเวอร์จิลมีสไตล์ใช้บ้างอะไรเงี้ยปรับสไตล์กดขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยเป็นสไตล์ทำไมไม่ทำบ้างไม่เข้าใจไหมคือไม่ทำมาเข้าใจป่ะ ถึงบอกว่าตัวละครอื่นอ่ะเลยแค่ 80-90% เองที่ทำมาอะไรเงี้ยตัวดันเต้นี่คือ 100% เข้าใจไหมอะไรเงี้ยมันดูมันไม่ครบอ่ะมันขาดกันเกินอ่ะมันเสียดายของอ่ะเข้าใจไหม มันทำมาดีแต่มันดีไม่พอเข้าใจไหมเราแบบ บ่นเยอะแล้วเกินกู <laughs> น้องบ่นพี่เลิกบ่นเถอะเล่นเถอะใช่ไหมก็ได้ครับเล่นเล่นก็ได้ คือมันต้องบ่นไงมันต้องเข้าใจมันต้องบ่นบ้าง ช็อปเปอร์คุงไม่บ่นมันจะมีไหมล่ะใช่ไหมช็อปเปอร์คุงมันต้องบ่นใช่ไหมมันต้องบ่นเรื่อยๆไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ มา Secret Mission 1 จัดเลย Destroy โอ้โหจอยตกใจเสียงจอยอีกแล้วโคตรเจ๋งเลยชอบเหลือเกิน โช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  โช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  โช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 เชโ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 ชชาเฮโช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 เชโชเฮโชโชโชเชโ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 ช เฮ้โชวู้ไม่ถึงไม่ถึงเว้ยไม่ถึงเว้ยเฮ้ปุ๊บโชเชโชโช ชาเฮ้โชโชโชอ้อเฮ้ชา อ๋อคือการใช้โอนี่คือเสียเกรดปะไม่เสียใช่ไหมเออ คืออะไรวะทางนั้นอ่ะเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ไม่ถึงไม่ถึงโอเค เฮ้เฮ้เฮ้ยพุ่งแทงกลางอากาศได้ด้วยเหรอเวอร์ไปป่ะ อยู่ไหนวะอ่ะหมดแล้วเดี๋ยวนะเวอร์จิลพุ่งแทงกลางอากาศได้ด้วยเหรอ ตันเต้ทำไม่ได้แต่เวอร์จิลทำได้นี่คือมึงทำมันไม่ น่ะเอาจริงดิ เอาจริงดิ คือก็จะไม่คือมึงทำท่าของตัวละครบางตัวให้อีกตัวไม่มีและอีกตัวหนึ่งมีมึงทำมันทำไมเข้าใจไหมมันแปลกเข้าใจป่ะมันแปลก คือถ้าทำมาทำให้ครบสิเข้าใจไหมเออ ทุกคนต้องมีเหมือนกันดิวะอันนี้มันก็อะไรนะเขาเรียกว่าไงนะ racist อะแบบว่า เขาเรียกว่าไงแบบว่าเหยียดอะแบบว่าบางตัวมีบางตัวไม่มีอะมันคืออะไรเนี่ย <laughs> น้องก็จะรำคาญพี่บ่นเนาะ อย่าว่ากันแล้วกันน้องพี่ก็ตามเนื้อผ้าไง เจ้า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 เออเจ้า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  เขาเรียกว่าตามเนื้อผ้าน้องคือพี่รู้อยู่ว่าน้องบางคนก็จะไม่ชอบพี่ตรงนี้ไงว่าพี่แม่งขี้บ่นเหลือเกินบ่นนู่นบ่นนี่แหละเล่นเฉยๆไม่ได้เหรอใช่ไหม พูดมากหยุดพูดได้ไหมเอ้ามึงอย่าเห็นไปดูมึงดูคนอื่นแล้วกันนะเอออะไรเงี้ย พี่ไม่สนใจเพราะว่าถ้าไม่พูดมันจะมีอะไรให้ทำไหมล่ะ เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้าไม่ถึงเฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้า โชเชโชเชโชโชเชโชเชโช น้องว่ามันง่ายจริงว่ะพี่ยัง combo มันไม่เท่าไหร่เลยมันตายแล้ว เห็นไหมคือระดับฝีมือพี่มันต้องเล่น hard แล้วไงเข้าใจไหมเออ ซึ่งจริงมันก็มีให้ปลดล็อกโหมด hard นะแต่มันต้องซื้อ50 บาทเนี่ย มันไม่คุ้มกูไงเข้าใจไหมกูเลยไม่ซื้อเข้าใจเปล่า50 บาทอะไอ้บ้าใครจะไปซื้อ ปลดล็อกโหมด50 บาทเนี่ยนะ อ๋อ concentration grade นะฮะ build เพื่อใช้ air trick การอยู่ใกล้ศัตรูทำให้อันนี้มากขึ้นอ๋อ การวิ่งหรือการถูกโจมตีทำให้เกรดนี้ลดลงอ๋อก็คือยิ่งเกรดนี้แรงท่าตียิ่งแรงขึ้นโอเค ตามนั้นอ๋อวิ่งแล้วเกรดลดจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  เจ้าโอเคมีอีกไหมเดี๋ยวกูฟันนี่ก่อนแล้วกันช่อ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  ช่อช่อ ชอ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 โอเคเรียบร้อยพอเถอะเวอร์จิลพอเถอะโอเค เก็บของมั่งเก็บของมั่ง เฮ้ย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 นี่โห combo ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ combo จริงก็กดมั่วๆไปแหละคือพอจะรู้อยู่บ้างแต่อย่างที่ว่าเวอร์จิลมัน combo มันแบบว่าสลับอาวุธไปเรื่อยๆนะ Blue Fragment ใหม่กันละช่อ ช่อ โอเคตรงนี้มีให้เก็บด้วยจำได้ ขึ้นทางไหน เฮ้ยขึ้นเวอร์จิลครับไปเก็บ orb ครับ orb ฟรีครับอย่าลืมสิครับ นั่นแหละครับ คือเล่นจนจำได้แหละบอกตรงพี่ <laughs> คือเรื่องนี้มันกินมาในสมองพี่แล้วอ่ะคือเข้าใจไหมมัน ก็ชอบอ่ะ เกมนี้ยังไงก็ชอบอยู่แล้ว แต่อย่างที่ว่าคือมันเบื่อที่อย่างที่ว่าที่พี่บ่นเลยคือก็คือของมันมีเหมือนกันแต่มันใช้เหมือนกันไม่ได้ก็มันเลยเซ็งตรงนี้เข้าใจไหม บางตัวมีท่านี้บางตัวไม่มีท่านี้อย่างดันเต้เงี้ยมี Trickster แต่ Trickster ก็กากกว่าของเวอร์จิลทั้งที่น่าจะทำระบบเดียวกันไปเลยให้แบบว่าหายตัวตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำอะไรของมันวะ เอาเถอะบ่นไปก็ทำนั่นแหละน้องก็คงจะพี่แม่งไม่เข้าใจตุ้มอะไรเงี้ย <laughs> ตุ้มไหนวะ <laughs> โอเคโอเค เสียดายไม่มีฉากเวอร์จิลเตะเข้าเขาเตะของอีก มันตัดฉากง่ายๆอย่างนี้ทีเดียวสไตล์ดิดแรงกันรู้แล้วจ้ะไม่ต้องบอกหรอกโชโชเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อกากัดได้ด้วยโอเคฮึบช่อช่อ ช่อ เฮ้ยช่อช่อช่อเฮ้ยโชช่อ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  เฮ้ย หล่อเหลือเกินเรา อ่ะก็เหมือนเดิมใช่ไหมก็ต้องตีนี่แล้วก็เข้าไปโอเคไม่ต่างกัน เฮ้ย กูจะเก๊กนานทำไมเนี่ย <laughs> จะไปเลยจะเดินจะยืนเก๊กรอทำไมวะเนี่ยเราช่างเถอะด้วยความหล่ออย่างนี้แหละ เฮ้ยจ้อจ้อจ้าจ้าจ้า พี่ก็ไม่เข้าใจนะบางทีน้องบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์คลิปพี่ก็อยู่ดีก็มาแบบอะไรนะพี่แม่งพูดมากว่ะรำคาญเอ้า แล้วนี่เขาจะเรียกว่า cast เกมเหรอครับถ้าเกิดว่าไม่ให้กูพูดอะครับอะไรเข้าใจไหม อ๋อจอยสั่นเลยดีมาก ยังหมุนมุมกล้องได้ซูมได้เหมือนเดิมโอเคดีมาก นี่พี่ซูมเองนะรู้ป่ะนี่พี่กดซูมเองนะเนี่ย เผื่อน้องไม่รู้ไงมันทำได้ไงมันทำได้ เพราะว่าอย่างที่ว่าน้องหลายคนก็ยังไม่เข้าใจเรื่อง gaming เลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง อะไรนะแบบน้องบางคนแบบถามก็ War PC มันโหลดที่ไหนพี่มันไม่มีเข้าใจไหมมันคือที่เห็นมันเป็นตัวก๊อปไงมันไม่ใช่ตัวจริงเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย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 ชอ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 โชเชชอชอชอชูไม่ถึงโอเค ไม่เคยถึงเลยสั้นไปไหมพี่ summon sword พี่เนี่ยฮะชอชอชอเฮ้ยชอเฮ้ยชอชอโชโชโอเค ฮะ ยังคงหล่อเหมือนเดิม เล่นหลายสไตล์ได้ยังห่วงเวลาตีบอสบางตัวจะหลบท่าไม่คุ้นเนี่ยตอนนี้ เล่นแต่ดันเต้ในโลมันท่ามันคุ้นไงเถิดนี่รู้แล้วกดตั้งนานแล้ว พวกมึงมันกระจอกนะ เฮ้ยไม่โดน <laughs> กาก เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  จ้าเฮ้ยจ้าจ้าจ้าเฮ้ยโชเชโช โช ชอ เดี๋ยวกดท่าไม่ถูก <laughs> ใจเย็นๆฝึกก่อนขอกูฝึกบ้าง ลืมไปว่ากูแปลงร่างได้เฮ้ยเฮ้ย อ๋อแปลงร่างมันเปลี่ยนรูปร่างแล้วตามด้วยเนาะเฮ้ย นี่ smoking ได้ trophy เลยทีเดียว trophy ไอทำลิงก์ทำสไตลิสต์สินะ ขอเวลาให้กูทำเรื่อยๆบ้างจังหวะนี้บางทีมันก็ไม่ชินเวอร์จิลอย่างที่ว่า นะ แต่ว่าน้องนะพี่ก็บ่นให้ฟังไปงั้นแหละครับไอ้เรื่องของที่น้องมาคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์ได้แต่ถ้าเกิดว่าน้องคอมเมนต์อย่างเม้นแรกเนี่ยพี่บล็อกหมดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงจัดเต็มพี่ช่วงนี้ คืออย่างที่ว่าไงคุยด้วยดีๆไม่ชอบพี่ก็จัดเต็มอ่ะเข้าใจไหม น้องเป็นพวกน้องหลายคนชอบเป็นอย่างเงี้ยคุยด้วยดีๆก็ไม่ชอบ อยากหาเรื่องให้พี่รำคาญก็จัดเต็มเฮ้ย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  โอเครู้จะรู้จ้าจ้า จ้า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 โอเคเรียบร้อยหมูมาก สไตลิสต์เก็บง่าย ดีวายสแตจูไว้ซื้อของจ้าจ้า ซึ่งเราจะซื้อ ยาเพิ่มไปชิ้นหนึ่งแล้วกัน หรือว่าอันนี้ยังไม่ได้โอเค ซื้อไว้สักชิ้นแล้วกัน นะ สัก2ชิ้นแล้วกัน คือตังค์มันเหลือไง <laughs> เหลือแล้วอะเดี๋ยวเมื่อกี้เรามี 50,000 แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหมเออ 50,000 แล้วก็บูโอไปเลยอ้าวอ๋อเต็มแล้วโอเคอันนี้ก็เต็มแล้วแล้วมึงจะขึ้นราคาทำไมมึงซื้อครบแล้วฮะจะบ้าเหรอ จะขึ้นราคาไว้ทำไมวะ หรือไว้ซื้อของหรือไว้ซื้อเงินจริงวะไอ้แต่อย่าว่านะไอ้เรื่องการที่เอาบูโอเอาเลดโอมาขายเงินจริงพี่ไม่ว่านะผมเพราะอย่างที่ว่าคือน้องไม่ต้องซื้อก็ได้ไงคือเขาแค่เอามาให้ดูว่าซื้อได้ ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยเข้าใจไหม มาทริกเกอร์รู้จะรู้ โอ้ยซุปไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 นั่นล้ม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 แล้วมึงล้มแล้วล้มแล้วมึงล้มแล้วมึง เฮ้ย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  โอเคพี่ลืมไปว่าต้องวิ่งหนีว้าวเกือบไม่พ้น <laughs> เกือบไม่พ้น ไม่โดนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาเอาอันนี้โดนแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ย โอเคนี่ท่าที่ต้องหลบโอเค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 จำได้จำได้ดีจำได้ดีเฮ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บโชโชเชโชโชเชโชโช โชเชโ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 ชเชโชโชเชโชมาอีกแล้วทันอย่ามึงอย่ายิงท่านี้บ่อยอ้อหลบไม่ทัน อ้อโอเค มึงตายเถอะฮะตายเถอะตายเถอะตายตายตายเถอะเออแหมเสียไป2ขีดฟรีๆ กลับบ้านแล้วเหนื่อย <laughs> โอ้ยเกมมันไปไงกี่ทีแล้ววะ20 นาทีแล้วโอเคน่าจะจบ part หนึ่งแล้วมั้งใช่ไหมเออนะเดี๋ยวจบฉากนี่ไงจบ part หนึ่งพอดี ไป สลับดาบเล่นก็มันดีเหมือนกันว่าบอดีพี่ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ คืออย่างว่าก็เรียกว่าไงดีพี่ให้ประมาณ7เต็ม10 8เต็ม10ก็ได้นะ8เต็ม10เพราะว่าพี่ชอบอยู่แล้วไงอันนี้8คือ8เต็ม10นี่คือ5คือ5คะแนนนี่มาจากพี่ชอบอย่างเดียวล้วนๆเลยอะไรเงี้ย นี่มีดาบจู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 เย่ S A A Super S เย่ เย่ โอเคเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ไลค์ Subscribe เฟซบุ๊กจะ พูดผิดเฟซบุ๊กจะเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับผมเย่ ไปแล้วว้าว next ไปก็ mission intro ใช่ไหม intro ใช่ไหม in เดี๋ยวอะเอะ อะ intro ใช่ไหม โอเค ไปเจอพันหน้า